ครับ
เออฟังชุบนะชุบชุบ
คอนคอนคอน
ชุบ
คอนเนี่ย
เอาค้อนเหรอเอองั้นใครเริ่มก่อนนะ
เออ งั้นเราเริ่มก่อนก็ได้
โอเคโอเค เก้าสี่ ฮะเอ็ด
ก็
อ้าว
องค์พระมาพูดไม่เชื่อ
โอเคได้มาอันหนึ่ง
ก็เชื่อไม่ได้
สามเหรอชิบหายละ อ่ะ
เอ๊ะเหมือนเราเปิดซ้ำแล้วนี่
มัวแล้วตอนนี้ <laughs> จำไม่ได้ อ้าวเอ็ด ใช่เหรอ
ไม่รู้
เชื่อมั่นในเอ็ดเหรอเอ้าชิบหาย
เอา
อ่ะไม่ใช่เชี่ยไม่ใช่ โอ้โหชนะละ
แต่เอ็ดอยู่ไหนอะ <laughs> เอ็ดอยู่ไหน เฮ้ยแปดแปดเคยเปิดแล้วปะ
เอดอยู่ในช่องคลอด
เอ็ดอะไรอยู่ในช่องคลอด เจ็ดเหรอ
เจ็ดก็เจ็ดซ้ำไง
เอ้ยโทษ
เราเปิดซ้ำเอ้าเอ็ดอีกไป
อ้าวเอ็ด
ใครๆก็อยากเป็นเอด
เอ้ยแจ็คไปแล้วปะ แจ็คไปยัง
แจ็คเหรอแจ็คยังปะ นี่เอ็ดเอ้าสิบอ่ะอ่ะ
เฮ้ย10แล้ว10แล้ว อ้าวอ้าวอ้าวปิดปิด ห้า ควีน
สิบอยู่นี่
เฮ้ย10ไม่ใช่ตรงนี้หรอ
เอ้าควีน
เอ้า10ไปได้ตรงนั้นหรอ
ไม่รู้อ่ะ
10 อยู่ไหนวะ
สิบอยู่นี่ปะเอ้า
ไม่ใช่นั่นเจ็ด
ชิบหายละอ๋อโอเค
เอ้าสาม
ฮะสามติดกันเหรอ
เอ้า
เออรู้สึกเหมือนใกล้ๆอันนี้ห้าปะ
เออเหมือนเห็นสายอยู่ใกล้ๆแต่ไม่ใช่สามอันนี้ห้าอันนี้เจ็ดห้าสาม เอ้า
คิงเออคิง
เอ๊ะยังไปแล้วไปแล้ว
อ้าวอ้าว
ห้า
ห้า
สองกับสองหัวใจเมื่อกี้เห็นอยู่
สอง
อุ้ย
เฮ้ย
เดามั่วถูกไหมวะอุ้ยเอาไปงี้กันไหนเลยสี่เอ๊ะ
สี่
เหมือน เอ้า
เฮ้ย
เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โคตรเซียน
เราเรียนพนันละเฮ้ยแปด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 เดี๋ยวเอาเจ็บไปไหนแปดไปไหน คิง
อ้าว
เฮ้ยคิงเอ้าคิงไปแล้วตัวคิงหัวใจ
เดี๋ยว ควีน
เอ้ยแม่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 
ห้า
ว้าว
เออ
ได้สักกี่กล่องอุ้ยเก้า
เก้าเอ้ยไม่ใช่
เก้าดำเอ้ยกลับมากลับมาเก้าดำเหมือนยังไม่เหมือนออกไว้ปะเก้าดำ
ยังไม่ชัวร์อันนี้ควีนปะเอ้ยไม่ใช่
อันนี้เอ้ยควีนไม่ใช่ควีนภาษา
อ่ะเอ้ย เมาโอ้ยโคตรเมา
วันนี้แล้วกัน10กับเอ๊ะ เอ๊ะ10 10เลย เอ๊ะเจ็ด
เจ็ดอ้าวเจ็ด
อยู่ใกล้ขนาดนี้เหรอ
สามเหรอ
สับไปแล้วสับไปแล้ว
ฮะ
ไม่น่าเจอหรอกมั้ง
ชิบหายละอยู่ตรงไหนวะ อ้าวเอ็ด
เอ้า เอ้า10อยู่ไหนอ่ะ
สิบอยู่นี่ปะเอ้า
เฮ้ยคิง
<laughs> สอง
10อยู่ไหนอ่ะเออถูกแล้ว
โอ้
นี่นั่นแจ็คก็ถึงแจ็คกับ แจ็ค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 นี่นั่น เก้า
เอ้าเก้า
อืม เฮ้ย
เจ็ดอะไร เอ้ยเดี๋ยว
ไม่กี่แจ็คอันนี้แจ็ค
ใช่ เชื่อมั่น
อ๋อ 10เหรอ
ห้าสิบ
หกยังไม่ออกเลยปะ
ไม่แน่ใจ
เอ้ยแปดแปดแปดแน็กแน็กแปดแปดแปด
แปดอยู่ไหนวะ
เอ้ยเมื่อกี้แปดไปแล้ว
แปดอยู่ไหนวะ เอ็ด
หรือแปดแต่ฉัน
โอ้ย
แปดอยู่ไหนวะ
อ้าวอ้าว
อันนี้วะ
โอ้โอ้
ไหนวะไหนวะแปด
แปดโอ้ยเชื่อเฮ้ยได้แปด เฮ้ยจำผิดได้พอดีเลยตรงครับ
เอาไป
แล้วก็ อะไรอีกดี แปดอีกแล้ว
โอ้ไปหัวใจเอ๊ะเอ๋อ
เราเคยไปเรื่องนะแปดห้า ไม่ใช่
เอาแปดห้าเฉยเลย
ห้าเอ้ย
แจ็คใจไปแล้ว
อ้าวแจ็คโอ้โห
แจ็คเราต้องเดาแจ็คออกกี่ก่อน น่าจะแถวนี้แหละ สาม
สาม
เอ๊ะแต่เหมือนสามเหมือนเคยเจอแถวแถวสะพาน
สิบแล้วเหรอแป๊บนะ
อ๋อในเปิดสามนี่
อ่ะโอ้โอ้
เอ็ดหลับแล้วนี่ใช่ไหม เอ้า
เอาแจ็ค
แจ็ค
เอาแจ็ค
แจ็คจริงๆเลยไหนอะ
พายอ้าวถูก <laughs> อุ้ยเสียว
โอ้ย หกเขาหกไปแล้วอะ
หก อ้าวหก
ออกก็ได้อันนี้กัน แปดเอา
มีเอ็ดปะ
ใช่สะเอ็ด
เอ็ด เอ็ด
อ๋อเพราะว่าอันนี้สำคัญใช่ปะ
ใช่เหรอ
น่าจะหรือเปล่าวะ
สอง
อันนี้เอ็ดอันนี้เอ็ดเราอันนี้เราเอ้ยเอ็ดไปแล้วนี่อะไรวะเมื่อกี้หมดเลยวะ เมื่อกี้หมดเลยวะ
โอ้ย เอาเจ็ด
เอ้าสามเอ้า
เอาสาม
เอ้า
เอาเอา
เอ้า ไม่เป็นไรเราเอากี่กองดี
เออ เรียกว่า
เอ้ยเจ็ด
เจ็ด เฮ้ยเดี๋ยว
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบ สิบเอ้ย
เราต้องอีกสามกองเหรอ
อะไรอีกดีวะ หก หกปะอ่ะโอเค อ้าวสอง
โอ้ ว้า
เก็บมาก่อน
ชนะเนี่ยเราต้องได้อีกสามกองอ่ะ
สองกันเลยวะสอง เอ้ยเดี๋ยว
แพ้แล้วแพ้แล้ว
แปด เออ โอ้โหตอนท้าย
โหดจริงโหดจริงโหดจริงเจ็ดแปดเก้าสิบ11เฮ้ย11กองเอ้ย10กอง 10กอง
เอ้ย 15 ผมก็มี15
เอ้ย16ดิอันนี้ของเรา เอ้ย15
ก็10 11บวก15ได้26อ่ะมี26คู่ป่ะ
เราได้10กองเราได้15 เราได้16 ดิ
เอ้าได้เอ้าโทษ คิดว่าคุณได้11กอง
อ๋อไม่เรานึกว่าคู่เราไม่ได้ไง
อ๋อโอเคครับ